สวัสดีค่ะ นิดเห็นหลายคนถามมานะคะว่า ใช้ไหมอะไรบ้างนะคะ ที่ชอบใช้นะคะ ไม่ใช่ชอบใช้ก็คือใช้มาเยอะเหมือนกันนะคะ และมีหลายผลงานมากๆนะคะ แทบจะทุกห้องเรียนที่นิดใช้ไหมตัวนี้นะคะ เผื่อใครอยากที่จะลองนะคะ ไหมตัวนี้ เขาแบบ เขาเงามากๆนะคะ เขาเงาแล้วเขาก็ ถักค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ อันนี้ส่วนตัวนะคะ คือชอบแต่ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเผื่ออยากจะลองนะคะ นิดก็ใช้ทั้ง เข็ม 1.25 หรือเข็ม 1.5 นะคะ ก็คือใช้ได้ ก็คือหลายผลงานหลายห้องเรียนแทบจะทุกห้องเรียนทุกห้องเรียนเลยก็ว่าได้ที่นิดใช้ ไหมตัวนี้นะคะ แล้วก็เคย ที่จะเอามากอมาแบ่งขายนะคะ เผื่อใครอยากจะลองใช้นะคะ ทั้งเข็มและไหมก็ลองกดที่ลิงก์ได้นะคะ เขามีตั้งแต่ 100 กรัมถึง 500 กรัมเนาะ ก็คืออันนี้ก็ซื้อมาแบบคือม้วนใหญ่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ส่งเสื้อไปแบบ เนี่ยค่ะ ก็คือให้ดูว่าเขาเงานะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเผื่อเพื่อนอยากจะลองนะคะ ก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ นี่ลองดูไม่เสียหายนะคะ มีตั้งแต่ 100 กรัมแล้วก็ หลายหลายขนาดนะคะ 100 กรัมถึง 500 กรัมนะคะ ก็เราใช้เยอะเราไม่อยากแบบกลัวไหมจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็คือซื้อมาทีละเยอะ แต่ว่าก็ต้องคำนวณด้วยเนาะว่าเรา ถัก ขนาดเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ จะมาทำชิ้นงานอะไรอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ใช้ได้ทั้งเข็ม 1.5 แล้วก็เข็ม 1.25 นะคะ ก็คืออันนี้คือเข็มแล้วไหมที่ชอบใช้นะคะ จริงๆก็ใช้มาเยอะแหละ แต่ก็คืออันนี้คือใช้บ่อยสุดแล้วก็เคยเอามาขาย เอามาแบ่งขายด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่มีคนช่วยหลายสิ่งอย่างทำคนเดียวนะคะ ก็เลยหยุดการขายไหมไป หยุดพักก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ถ้ามีเวลา หลายสิ่งอย่างลงตัวก็คือเดี๋ยวเอามาแบ่งขายเหมือนเดิมนะคะ